พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ นั่นก็คือผัดมะเขือยาวม่วงหมูสับนะคะที่เราจะผัดแล้วก็นำมะเขือมาหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือเราดำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะนำมะเขือไปทอดกันนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังทอดมะเขือนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันใหม่ค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ หลังจากที่เราทอดมะเขือเรียบร้อยนะคะ และเมนูนี้นะคะจะต้องเป็นเมนูคู่บ้านของทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าผัดมะเขือยาวเนี่ยเขาจะมีความนุ่มอร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโอ้โหเลิศเลยค่ะ กระเทียมเราเริ่มจะหอมแล้วค่ะ แม่อ้อยจะใส่ตัวหมูสับลงไปเลยนะคะ ตอนนี้หมูสับเราก็สุกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แม่อ้อยก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนค่ะ ด้วยผงปรุงรสไปช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ อีกสองช้อนนะคะ แล้วแม่อ้อยก็จะใส่เต้าเจี้ยวไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เห็นไหมคะว่าพอเราปรุงเครื่องเสร็จแล้วหมูเขาก็จะสุกพอดีค่ะ แม่อ้อยก็จะใส่มะเขือยาวที่เราทอดไว้นะคะ ลงไป แม่อ้อยใส่กระเทียมไปสามหัวนะคะ แล้วก็พริกอีกสิบเม็ด ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเบื้องต้นกันก่อนนะคะ แม่ขอเติมซอสฝาเขียวไปหนึ่งนะคะ รสชาติเราโอเคแล้ว ทีนี้ แม่อ้อยก็จะโรยด้วยตัวนี้นะคะ โหระพาแล้วก็พริกค่ะ ผลิตผลจากหลังบ้านนะคะ เนี่ยเท่านี้เราก็ได้กินแล้วค่ะ เมนูอาหารจานโปรดนะคะ โอเค พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นเมนูที่ต้นทุนต่ำนะคะเนี่ย มะเขือก็ยี่สิบบาท เรียบร้อยนะคะ สำหรับผัดมะเขือม่วง หมูสับนะคะ เมนูที่ง่ายๆ แล้วก็เป็นเมนูคู่ครัวของทุกบ้านนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ